ความรุ่งเรืองของทรัพยากรป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์ในภาคเหนือของประเทศไทย ที่เป็นทั้งแหล่งต้นน้ำลำธารบ่อเกิดแห่งชีวิต และการดำรงอยู่ของมนุษย์และสรรพสัตว์เป็นเรื่องเล่าขานต่อกันมาทุกยุคสมัย แต่ภาพเหล่านี้กำลังจะเป็นเพียงอดีต และอาจกลายเป็นเพียงแค่คำบอกเล่า เพราะป่าสมบูรณ์ซึ่งทำหน้าที่ตามธรรมชาติของมัน กำลังอยู่ในสถานการณ์วิกฤต พื้นที่ป่าต้นน้ำ 13 จังหวัดภาคเหนือซึ่งเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำหลัก4สาย ปิง วัง ยม น่าน ถูกบุกรุกทำลายกลายเป็นภูเขาหัวโล้นอย่างแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ผลกระทบในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาสร้างความเสียหายคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า 469,000 ล้านบาท ฤดูแล้งลำน้ำแห้งขอด เกษตรกรในพื้นที่ราบไม่สามารถเพาะปลูกได้ ฤดูฝนน้ำบ่าไหลหลากไร้ป่าอุ้มน้ำ เกิดเป็นอุทกภัยและดินโคลนถล่ม นี่คือภาพล่าสุดของภูเขาสูงในพื้นที่ภาคเหนือเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา พื้นที่จำนวนมากถูกบุกรุกทำเกษตรกรรมโดยเฉพาะการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ทั้งจากชาวไทยบนที่สูงที่มีวิถีชีวิตแบบทำไร่หมุนเวียนซึ่งมีประชากรเพิ่มขึ้นโดยขาดการควบคุมที่มีประสิทธิภาพเพียงพอ ชาวไทยที่ราบที่ขยายที่ทำกินรุกล้ำเข้าไปในเขตป่าเพื่อหาเลี้ยงชีพ ผู้อ้างสิทธิ์คนจนแต่แท้จริงแล้วเป็นนอมินีของนายทุน และนายทุนผู้ร่ำรวยแต่ไม่เคยรู้จักพอ ข้อมูลจากกรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระบุว่าขณะนี้พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติบนพื้นที่สูงชันที่เป็นป่าต้นน้ำครอบคลุมพื้นที่ 13 จังหวัดภาคเหนือถูกบุกรุกอยู่ประมาณ 8.6 ล้านไร่มีผู้บุกรุกราว 800,000 คน โดย80%เป็นชาวไทยบนพื้นที่สูง10%เป็นชาวไทยพื้นราบ และอีก10%เป็นนายทุน และพืชส่วนใหญ่ที่ผู้บุกรุกปลูกคือข้าวโพด60%ยางพารา30%อื่นๆเช่นอ้อยมันสำปะหลังกะหล่ำปลี10%จังหวัดเชียงใหม่มีพื้นที่ซึ่งคาดว่ามีการบุกรุกราว 1.1 ล้านไร่ จังหวัดน่านมีพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติประมาณ 4.3 ล้านไร่ คาดว่าพื้นที่สูงถูกบุกรุกไปแล้วราว 1.1 ล้านไร่ จังหวัดเลยพื้นที่ถูกบุกรุกแล้วราว 1 ล้านไร่ จังหวัดเชียงรายถูกบุกรุก 760,000 ไร่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนถูกบุกรุกประมาณ 600,000 ไร่ จังหวัดเพชรบูรณ์ถูกบุกรุกราว 560,000 ไร่ จังหวัดพิษณุโลกถูกบุกรุกประมาณ 170,000 ไร่ จังหวัดพะเยาถูกบุกรุกประมาณ 140,000 ไร่ จังหวัดแพร่ถูกบุกรุก 126,000 ไร่ จังหวัดอุตรดิตถ์ถูกบุกรุกเกือบ 120,000 ไร่ จังหวัดลำปางถูกบุกรุกกว่า 80,000 ไร่ จังหวัดลำพูนถูกบุกรุกเกือบ 40,000 ไร่ การบุกรุกพื้นที่สูงเพื่อปลูกยางพาราและพืชไร่ คือสาเหตุหลักของภัยพิบัติที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ปัญหาหมอกควันภาคเหนือที่เกิดจากการเผาไร่เผาสั่งข้าวโพด ปัญหาอุทกภัยดินโคลนถล่มและสารเคมีจากยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงที่ไหลปนเปื้อนลงสู่พื้นที่ราบ จากการลักลอบปลูกยางพาราบนพื้นที่สูง เนื่องจากยางพาราเป็นพืชเชิงเดี่ยวที่ไม่สามารถรักษาหน้าดินและอุ้มน้ำไว้ได้ ทำให้เกิดน้ำป่าและดินโคลนถล่มไหลลงพื้นราบอย่างรวดเร็วในฤดูฝน และเกิดปัญหาภัยแล้งเพราะไม่มีป่าต้นน้ำ ทั้งหมดนี้คือภัยพิบัติที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยมีต้นเหตุมาจากเขาหัวโล้น ดังนั้นจึงถึงเวลาแล้วที่ทุกฝ่ายต้องผนึกกำลังในการฟื้นความสมบูรณ์ของเขาหัวโล้นกลับมา โดยอาศัยกรอบแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการดูแลพื้นที่ดูแลคนและพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตให้คนสามารถอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืน การแก้ปัญหาเขาหัวโล้นเป็นเรื่องยาก เพราะจะกระทบต่อวิถีชีวิตของคนไทยบนที่สูงและราษฎรที่ยากจน จึงต้องอาศัยความพยายามของรัฐในการดำเนินการทั้งในมิติของนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ควบคู่กันไป และนี่คือช่วงเวลาสำคัญที่สุดที่จะได้แก้ไขปัญหาที่สะสมมาอย่างยาวนานหลายสิบปี คงถึงเวลาสำหรับการเริ่มต้นนำป่าต้นน้ำให้กลับมาทำหน้าที่ตามธรรมชาติเพื่อคนไทยทุกคน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังคะพบกันรายการเดินหน้าประเทศไทย วันนี้ดิฉันชลรัศมีงาทวีสุข รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้เราเปิดรายการกันกับภาพความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าในอดีต กับภาพของปัจจุบันที่ต้องบอกว่าใจหายอย่างยิ่งนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติค่ะ จากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณค่ะ สวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีค่ะ ค่ะ เปิดรายการมาเห็นภาพภูเขาหัวโล้นต้องบอกว่าใจหายจริง ๆนะคะ ภาพป่าที่เราเห็นในวันนี้กับปัญหาจริงๆเนี่ยนะคะ ปัญหาเรามากน้อยขนาดไหนคะท่านคะ
ก็อย่างที่คุณชลรัศมีได้บอกนะครับว่า ภาพวิดีทัศน์ที่เรานำเสนอช่วงต้นเนี่ยเป็นเจตนาที่เราจะให้ คนไทยทั้งหมดเนี่ยได้รับทราบถึงสภาพของปัญหา ป่าไม้ของบ้านเราณวันนี้ ทั่วกันพร้อมกันทั้งประเทศไม่ใช่กระทรวงทรัพย์รู้คนเดียว จะเห็นได้ว่าพื้นที่การบุกรุกเนี่ยจำนวนมากเหลือเกิน ในพื้นที่ที่เรามีอยู่ และเป็นพื้นที่ต้นน้ำเท่านั้นเลย
ค่ะ
แล้วในวิดีทัศน์จะเห็นว่าเราจะบอกด้วยว่าจังหวัดที่มีการบุกรุกมีจังหวัดไหนบ้าง นะครับ แล้วก็ในแต่ละจังหวัดเนี่ยมีพื้นที่ถูกบุกรุก ป่าหายไปเนี่ย กี่ไร่ คนบุกรุกเท่าไหร่ ถ้าจำได้นะครับในวิดีทัศน์จะบอกว่าจังหวัดเลยเนี่ยจะสูงสุด คือมีพื้นที่ถูกบุกรุกถึง 28% ของพื้นที่ป่าเดิมที่มีอยู่ เจตนาเพื่อจะให้คนในจังหวัดได้ตระหนักว่าถึงเวลาที่ต้องลุกขึ้นมาช่วยกันปกป้องพื้นที่ป่าในจังหวัดของตัวเอง คราวนี้มาดูสถานการณ์ป่าไม้ของโลกนะครับในช่วง 40 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยพื้นที่ป่าโดยรวมของโลกเนี่ยลดลง 6.4% ทั้งโลกนะครับ
ค่ะ
พอมาดูของประเทศไทยเนี่ยในห่วงเวลาเดียวกันลดลงถึง 26.5% จะเห็นได้ว่าอัตราการสูญเสียป่าของไทยเนี่ยสูงกว่าอัตราเฉลี่ยของโลกมากเหลือเกิน นี่คือสภาพปัญหาที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ครับ
ค่ะนะคะ แนวทางต่างๆที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเองเสนอครม.ที่จะเดินหน้าแก้ไขเรื่องนี้วันนี้มีแนวทางอะไรบ้างคะ
ตั้งแต่ รัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ยก็ได้ดำเนินการอย่างจริงจัง มีทหารเข้ามาช่วยร่วมกับเจ้าหน้าที่เรามีตำรวจ มีทุกฝ่ายเข้ามาร่วมเนี่ยสามารถหยุดยั้งการบุกรุกได้ ลดลง 80% ของอัตราเฉลี่ย ในปีที่ผ่านมานะครับ นั่นคือเราทำอยู่และยังทำต่อไป ทีนี้ส่วนที่2ก็คือการเอาพื้นที่คืนมา
ค่ะ
ในการเอาพื้นที่คืนมาเนี่ยมันมีอยู่3ส่วนหลักที่เกี่ยวข้องคือ1เรื่องพื้นที่ 2เรื่องคนและ3เรื่องการพัฒนาส่งเสริมอาชีพนะครับ ในเรื่องพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
สั้นๆเลยคือเราต้องยอมเสียพื้นที่ป่าบางส่วน เสียบางส่วนนะครับบางส่วนเท่านั้นแต่ว่าต้องไม่กระทบต่อระบบนิเวศ นะครับเรื่องคนแน่นอนว่า ถ้าจำจากวิดีทัศน์ได้เนี่ย การดูการจัดการกับคนที่บุกรุกเขาหัวโล้นเนี่ยมีอยู่3กลุ่ม กลุ่มนายทุนนี่ง่ายกฎหมายดำเนินการเต็มที่ไม่มีละเว้น กลุ่มที่2คือกลุ่มชาวบ้าน ที่ยากจนนะครับที่เขาบุกรุกอันนี้ก็ต้องมีอีกวิธีหนึ่ง
ค่ะ
กลุ่มสุดท้ายที่ผมคิดว่าจะยากที่สุดคือกลุ่มชาวไทยบนพื้นที่สูงเพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตของเขาแต่เราก็ต้องมีมาตรการที่ดำเนินการ ส่วนสุดท้ายที่ผมว่าสำคัญคือการพัฒนาอาชีพนะครับจะเห็นว่าการที่เราจะ ย้ายเขาลงจากเขาลงมาข้างล่างเนี่ยเราต้องมีอาชีพที่เขาอยู่ได้ต่อไปด้วยซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องคุยกันอีกเยอะครับก็3ส่วนหลักๆนี่นะครับ
ค่ะสามส่วนที่ว่านี้นะคะก็คือพื้นที่คนแล้วก็การส่งเสริมอาชีพ
ใช่ครับ
เมื่อสักครู่นี้มีประเด็นหนึ่งที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึงว่าเราอาจจะต้องยอมเสียพื้นที่บางส่วนที่ไม่กระทบกับระบบนิเวศอยากให้ขยายความตรงนี้ค่ะว่าเป็นยังไงคะ
ดีแล้วครับสำหรับ การยอมเสียพื้นที่บางส่วนให้กับราษฎรที่บุกรุกเขาหัวโล้นเนี่ย
อืม
เราได้พิจารณาร่วมกันนะครับแล้วก็มีแนวทางมาจาก หน่วยงานที่เขาทำอยู่คือ มูลนิธิปิดทองหลังพระ
ค่ะ
ซึ่งดำเนินการตามแนวทางพระราชดำริซึ่งผมก็ได้มีโอกาสไปพบแล้วก็ไปดูแนวทางมาแล้วมาประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราก็สรุปกันว่าเราจะแบ่งพื้นที่ออกเป็น4ส่วน4พื้นที่นะครับพื้นที่แรกคือพื้นที่ที่เป็นต้นน้ำก็ลักษณะเหมือนยอดเขาเนี่ยแหละครับเราจะขอกันเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์สัก 60% นะครับคำว่าป่าอนุรักษ์นี่คือเป็นป่าธรรมชาติเลยครับไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งยากไม่ได้ ส่วนที่2ก็จะเป็น ป่าชุมชนอีก 20% ป่าชุมชนนี้ก็เหมือนป่านี่แหละครับเหมือนป่านี่แหละ แต่ว่าป่าชุมชนเนี่ยชาวบ้านเนี่ย เข้าไปหาของป่าได้
ค่ะ
ใช้ประโยชน์จากของป่าในป่านี้ได้จะเห็นได้ว่าเอา60บวก20ก็จะเป็นพื้นที่สีเขียว
อืม
80% เห็นไหมจาก 100% เราได้มา 80 คราวนี้ อีก 15% นะครับเราก็จะไปทำป่าเศรษฐกิจชุมชน
อืม
กับที่ทำกินใหม่ของเขาคือ move เขาลงมาแล้วก็มาทำป่าเศรษฐกิจชุมชนก็คือว่าเขาสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากพื้นที่ 15% นี้ได้ส่วนสุดท้ายคือที่อยู่อาศัยของเขา
ค่ะ
แล้วก็ประมาณ 5% นี่เราแบ่งพื้นที่ออกเป็น4ส่วนหลักๆอย่างนี้ครับ
ค่ะฟังดูแล้วเนี่ยนะคะเป็นแนวทางที่น่าสนใจ แต่ดูแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะดำเนินการ
ใช่ครับ
จะหนักใจไหมคะเรื่องนี้ว่าจะทำตามแผนอย่างนี้ได้ไหมคะ
ถ้าจะตอบตรงๆก็ต้องตอบว่าหนักใจนะครับแต่ก็พอจะมีแนวทางนะครับพอจะมีแนวทางที่เราจะทำได้พอเห็นแสงสว่างเหมือนกัน
อืม
นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราคิดกันแล้วคุยกันก็คือว่าเราจะวางแผนแนวทางในการดำเนินการเนี่ยเราแบ่งเป็น7ยุทธศาสตร์
ค่ะ
7ด้านนะครับก็คือยุทธศาสตร์ที่1คือการสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนทุกภาคส่วน
อันนี้สำคัญที่สุดคือชาวบ้านต้องเข้าใจก่อน
อัน นี้สำคัญเพราะอันนี้เป็นเรื่องใหม่เหลือเกินนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่2คือการจัดระเบียบคนและก็พื้นที่นะครับซึ่งการจัดระเบียบคนและพื้นที่เนี่ยก็อย่างที่ผมกล่าวเรียนไปว่าเมื่อกี้แบ่งเปอร์เซ็นต์ไปเนี่ยนะครับต้องไปจัดตรงนั้น อันที่3คือการป้องกันและก็รักษาป่า จากเดิมที่ผมเรียนว่าเราหยุดยั้งการบุกรุกได้เนี่ย 80% ของอัตราเฉลี่ยเราก็ต้องคงรักษาไว้ ในปีนี้เนี่ยเราได้ใช้ระบบสารสนเทศคือใช้แผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมเข้ามาช่วยให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะทันเหตุการณ์ขึ้นว่ามีใครบุกรุกใหม่จะเข้าไปกำลังเข้าไปดูได้
อืม
ส่วนที่4คือการฟื้นฟูระบบนิเวศ การฟื้นฟูระบบนิเวศเนี่ย สิ่งที่ระบบนิเวศต้องการณเวลานี้จากเขาหัวโล้นคือน้ำครับ เราอาจจะต้องสร้างฝายกึ่งถาวรหรือว่าฝายผสมผสาน แบบผสมนะครับ
ค่ะ
ในพื้นที่นั้นรวมทั้งต้องมีฝายให้กับมีที่เก็บน้ำให้กับชาวบ้านที่เราย้ายเขาลงมาด้วย
อืม
คงต้องทำนะครับ ยุทธศาสตร์ที่ 5 คือการพัฒนาและก็ส่งเสริมอาชีพ ซึ่งยุทธศาสตร์นี้เนี่ยก็อย่างที่ผมเรียนเหมือนกันว่า <coughs> คุณต้องเปลี่ยนอาชีพ อาจจะไม่ถึงขั้นเปลี่ยนอาชีพ แต่อาจจะเปลี่ยนวิธีการอย่างเช่นเขาเคยทำไร่ข้าวโพดในพื้นที่มากๆทำยังไงจะพื้นที่น้อยลงแต่ได้ผลผลิตเท่าเดิม
ค่ะ
หรือมากกว่าเนี่ยต้องกระทรวงเกษตรต้องมาทำยุทธศาสตร์ที่ 6 อันนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่สมเด็จพระเทพรัตน์ทรงพระราชทานแนวทางไว้นะครับคือการสร้างองค์ความรู้ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอันนี้ต้องเริ่มปูตั้งแต่เด็กๆไม่ใช่แค่เด็กนะครับชาวบ้านก็ต้องรู้ว่าผลกระทบต่อเรื่องป่าไม้เนี่ยมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรอันนี้ก็เป็นหนึ่งยุทธศาสตร์และยุทธศาสตร์ที่
ค่ะ
7 คือการส่งเสริมการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนนะครับต้องทำให้เต็มที่นะครับ
ค่ะอย่างท่านรัฐมนตรีเนี่ยลงพื้นที่เองมีสัญญาณอะไรจากชาวบ้านไหมคะที่เป็นสัญญาณให้เห็นว่า ชาวบ้านเองก็อยากที่จะเดินหน้าตามแผนที่เราได้มีการหารือร่วมกันอย่างนี้คะ
เผอิญเนี่ยผมได้มีโอกาสไปดูการดำเนินงานของมูลที่ปิดทองหลังพระ
ค่ะ
นะครับก็ได้พบกับ แกนนำของชาวไทยบนพื้นที่สูงคนหนึ่งเขาก็บอกผมบอกว่า เขาเนี่ยทุกวันเนี่ยเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาไม่เคยหายใจทั่วท้องเพราะเขารู้ว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่บุกรุกผิดกฎหมาย รัฐทำยังไงก็ได้ถ้าเขาให้รู้สึกว่าเขาอยู่ในพื้นที่ถูกกฎหมายได้เนี่ยเขาจะสบายใจแล้วเราก็เล่าแนวทางนี้เขาฟังเขาบอกเขาพอใจก็ทำให้ผมรู้สึกว่าอย่างน้อย
ค่ะ
ชาวบ้านคนนี้เข้าใจตรงนี้ผมก็คาดหวังว่าที่อื่นอาจจะเข้าใจเราบ้างก็เป็นหน้าที่ของยุทธศาสตร์ที่1ที่ต้องไปสร้างความเข้าใจให้เขา
ค่ะ ค่ะ
คือคนเราเนี่ยนะครับ เราไปเปลี่ยนวิธีอะไรของเขาเนี่ยถ้าเขาไม่เห็นว่าเขาจะได้อะไรกลับมาชดเชยของเดิมเนี่ยถ้าเขาไม่เห็นหรือเขาไม่เข้าใจเนี่ยเขาจะไม่ยอมรับก็จะเกิดปัญหา
ค่ะ
เพราะยุทธศาสตร์ที่1สำคัญมาก
ค่ะนี่เป็นแนวทางต่างๆนะคะที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะเดินหน้านะคะในส่วนของชาวบ้านในพื้นที่เองเขามีเสียงว่าอย่างไรบ้างลองไปฟังเสียงกันดูค่ะ
นะครับผมว่าวันนี้เราตรงกันแผนของคณะรัฐมนตรีภาคตรงกันครับของแม่แจ่ม ผมว่าใกล้เคียงกันมากนะครับเหมือนกันด้วยซ้ำไป
พี่น้อง คนแม่แจ่มนะครับอยากจะเห็นการแก้ไขปัญหาเรื่องของที่ดินและก็ป่าไม้ อยาก ที่เป็นรูปธรรมเนี่ยครับอยากจะเห็นมานานแล้ว
เนี่ยผมไม่อยากให้ภาพของแม่แจ่มหรือว่าของแขกเนี่ยเกิดขึ้นอย่างนั้น นะครับคือทำงานด้วยมีความสุขป่าไม้มาเป็นยังไงบ้าง มีอะไรไหมก็ ด้วยความเป็นมิตรนะครับอยากให้เป็นแบบนั้นของแม่แจ่ม ครับผมเอาพวกเราพร้อมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องอาชีพอะบางอย่างแต่ว่าบางอย่างก็อยู่ที่เดิมอยู่เนาะเปลี่ยนไหมครับพร้อมไหม
ได้ฟังจากที่ท่านรัฐมนตรีกล่าวนะคะ ไปจนถึงเสียงของชาวบ้านแล้ว เริ่มรู้สึกมีความหวัง เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ แต่ทั้งหมดที่ทำนี้มันจะเกิดเป็นความยั่งยืนไหมคะ
ใช่ครับมันจะยั่งยืนหรือไม่ยั่งยืนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยหลักนะครับปัจจัยหนึ่งคือว่าการดำรงชีพของราษฎรที่เราขยับเขาลงมาเนี่ยเขาอยู่ได้ไหมซึ่งมียุทธศาสตร์ดำเนินการอยู่
ค่ะ
ส่วนที่2คือกฎหมายนะครับของเดิมเนี่ยเขาบุกรุกพื้นที่ป่าอยู่ ถามว่า ถ้าเราจะทำให้ถูกต้องก็ต้องทำให้ถูกกฎหมายเผอิญรัฐบาลมีโครงการคทช.คือคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติคือการจัดหาที่ดินของรัฐให้กับราษฎรทำกินโดยที่ เอกสารสิทธิ์เป็นภาพรวมไม่มีเป็นเอกสารสิทธิ์เป็นรายบุคคลซึ่งท่านนายกได้กรุณาไปมอบเป็นพยานสักขีพยานในการมอบพื้นที่แล้วที่จังหวัดเชียงใหม่ตามที่เป็นข่าวนะครับก็จะออกในลักษณะนั้นนั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าเมื่อเราจัดพื้นที่เขาได้แล้วเนี่ยเราก็จะให้เขาใช้ประโยชน์พื้นที่ดินนั้นอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ เขาก็จะไม่กลับมาบุกรุกอีก
เขาก็ เราจะให้เขารักษาป่าให้เราด้วยเรื่องของเรื่องนะครับแล้วเขาก็จะสบายใจแล้วเอาเขาอยู่ถูกต้องตามกฎหมายนะ
ค่ะ
เขาสามารถที่จะอยู่ได้ เรียกว่าสบายใจอย่างที่ชาวบ้านบอกผมว่าตื่นมาขอให้ใจทั่วท้องเนี่ยผมคิดว่าอันนี้จะยั่งยืนครับ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายเลยนะคะโรดแมปของการดำเนินงานทั้งหมดที่ว่านี้ค่ะวันนี้เป็นยังไงคะ
ผมยังไม่กล้าทำรถเขียนรถแบบมาจริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่เหลือเกินและเป็นเรื่องที่มีผลกระทบในวงกว้างมากนะครับแต่เราก็พอจะมีแนวทางแล้วก็เห็นแสงสว่างอย่างที่ว่า
ค่ะ
เราก็เลยกำหนดแค่ ระยะเวลาดำเนินการเป็น3ห่วงนะครับ20 ปีนะครับที่คิดเนี่ย20
ค่ะ
ปีแน่นอนว่ารัฐบาลนี้ทำไม่สำเร็จแน่รัฐบาลที่จะมาต่อๆไปก็คงต้องทำกันอีกหลายรัฐบาลนะครับ ห่วงแรกก็คือปี58ถึง59คือปีนี้กับปีหน้าเราจะทำในพื้นที่นำร่อง2จังหวัดก่อนคือจังหวัดน่านและจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นบางพื้นที่เพื่อให้เห็นว่ามันทำได้แค่ไหนและมีปัญหาตรงไหนจากตรงนี้แหละเราจะมาทำโรดแมพหรือแผนแม่บทที่ชัดเจนขึ้นอีกทีหนึ่ง ระยะกลางนะครับก็ปี 60 ถึงปี 69 นะครับก็จะดำเนินการใน 13 จังหวัดทั้งหมดแหละคราวนี้ จะทำปูพรมไปแต่ว่าจังหวัดนู้นตรงหมู่บ้านนี้อะไรก็ว่ากันไปและสุดท้ายนะครับระยะยาวคือปี 70 ถึงปี 78 นะครับก็ที่เหลือทั้งหมดก็ต้องอาศัยความร่วมมือและต้องอาศัยความต่อเนื่องจริงๆไม่งั้นผมเรียนเลยครับว่าป่ามันหมดประเทศแน่
ค่ะวันนี้ถึงเวลาแล้วจริงๆนะคะที่ต้องช่วยกันที่จะรักษาผืนป่าไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งไม่ใช่หน้าที่ของกระทรวงทรัพย์หรือรัฐบาลแต่เป็นผืนป่าของคนไทยทุกๆคนด้วยค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีด้วยนะคะค่ะ หมดเวลาของเดินหน้าประเทศไทยแล้วค่ะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังค่ะลาคุณผู้ชมผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
ถ้ายังว่าถ้าชาวบ้านมีรายได้ 100% ผมรับรองว่าเป็นไปได้ 100% ครับ